ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ตีจะพาทุกคนมานั่งรบชมวิวกันนะทางขึ้นเขา กำลังงามเลยล่ะจ้ะ ตอนเช้าๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะทางขึ้นเขาไป จะพาไปที่สวนลิ้นจี่กับสวนมะไฟนะคะ ที่ถ่ายมาคลิปก่อนๆโน้นนะคะเพราะว่าป่านนี้คงจะสุกแดงแล้วละมั้งคะตอนเนี้ย เออตอนนี้พาพี่พาน้องนั่งรถชมวิวสวยๆกันก่อนนะคะทางขึ้นเขาเห็นภูเขาไหมคะเขียวงามเลยล่ะค่ะ มาค่ะ สวยค่ะ ทางขึ้นเขา ขึ้นเขาขึ้นเขายังไง
เอาทางไปบ้าน
ทางขึ้นเขาผ้ามะไฟท่ามะไฟหวานนะคะเนี่ย ค่ะ สวยไหมคะ มีต้นไม้อะไรเยอะแยะเลยค่ะบรรยากาศดีด้วยค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะนี่ค่ะ ดูสิคะ อืม ทางขึ้นเขาสวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ภูเขาสวยต้นไม้เขียวขจี รอทางเลยนะคะ นะคะ สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติอากาศก็ดีค่ะ
เปลี่ยนใจเองแล้วตอนนั้น
ลองเปลี่ยนเบิ่งแต่
อ๋อมันเปลี่ยนใจเอง
แม่นบ่ อ๋อมีศาลปู่ย่าด้วยนะคะเดี๋ยวแวะแวะไหว้ศาลปู่ย่าก่อนขอพรท่านให้ท่านคุ้มครอง
ไหวปูก็ลูก นี่รถขับไปเลยปะ
เราก่อนนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ
ไหวปูก็ลูกผมฟ้องลูก
สวัสดีครับ
ศาลปู่ย่า ทางขึ้นเขาท่ามะไฟหวานค่ะ เดี๋ยวแวะไหว้ท่านก่อนนะคะ